ความสวยงามของ พระพุทธรูป จำลอง ที่วัดโพธิ์นะครับ อันนี้ภาพ จิตรกรรมฝาผนังน่าจะมาจากต้นรัตนโกสินทร์ น่าจะพร้อมๆมาสร้างวัดสมัยก่อนสร้างเสาขนาดนี้เสาน่าจะเป็นปูน ปูนเสริมเนี่ย นี่ครับก็หลังจากอยุธยาไม่นานนี้ก็ยังอยู่สภาพแบบนี้ เสียดายกรุงศรีอยุธยาไม่น่าโดนเผา
Yeah, I never use the phone when I'm home. Don't use it.
เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะครับวัดโพ สร้างมาตั้งแต่พศสองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดถึงพศสองพันสองร้อยสี่สิบหก สมัยพระเทพราชาในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วมีการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงในสมัย กรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินแล้วก็มีการบูรณะต่อมาเรื่อยๆก็เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะ ที่ทีแรกผมนึกว่าเป็นวัดพระแก้ววัดพระแก้วไม่มีพระนะครับ วัดนี้จะมีพระเป็นส่วนของ ที่ปฏิบัติธรรมกับส่วนสังฆสงฆ์อยู่ แยกกันชัดเจน
It turns. It brings all this other stuff in. I can get this straightened out when I get home. When I'm at home, I don't use phones. Maybe most people do.
Generation.
Yeah. No, most
Like me, like me also, but sometimes sometimes
อันนี้คือในอุโบสถของวัด โพนะครับ หรือวัดพระเชตุพนราชมังคลาราม วัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง ว่าบางวัน นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขนาดไหนครับ บางวันถึงขนาดเข้าคิวต้องนั่งรอแบบนี้เลย นี่คือเก้าอี้เพื่อนั่งรอขึ้นไปไหว้ หรือเข้าชมพระพุทธรูปในอุโบสถหลังใหญ่ของวัดโพครับ ภายในอุโบสถนี้ออกได้หลายทางนะครับ น่าจะออกได้ทั้งสี่ด้าน นี่ก็เป็นทางออกอีกด้านหนึ่ง นะครับ น่าจะมีงานเพราะวันนี้ ค่อนข้างจะ เป็นวันสำคัญแต่นักท่องเที่ยววันนี้เป็นวันธรรมดานะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่เยอะ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งภายใน ชั้นในของพระอุโบสถนะครับ ตามวัดโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาสุโขทัยมาจะมี เขาเรียกว่าระเบียงคดกำแพงแก้วเรียกไม่เหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนี่ยเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์บอกเองครับ ภายในอุโบสถชั้นกลาง ของวัดพระเชตุพนนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามผ่านนะครับ คือเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งแต่วันนี้ก็น่าจะห้ามผ่านหมดเพราะว่า เหมือนจะมีงานพิธีอะไรสักอย่างเป็นพระพุทธรูปปางยืน ห้ามญาติที่วัดพระเชตุพนนะครับ จะมีพิธีการสำคัญ สวดรำลึก ถึงอดีตเจ้าวาด ทุกองค์ของวัดพระเชตุพนนะครับในวันพรุ่งนี้ ก็มีการมาจัดเตรียมสถานที่อันนี้คืออุโบสถ ใหญ่อุโบสถหลักของวัดพระเชตุพนนะ มันจะมีระเบียงชั้นใน ข้างนอกก็จะมีระเบียงชั้นนอกอีกรอบหนึ่งครับ ที่วัดพระเชตุพน วัดโพธิ์ เขาจะมีทางเดินเข้าทั้งสี่ทิศนะครับ อ่าส่วน ทางเข้าหลักสองด้านจะมีการขายตั๋วครับออกได้ทั้งสี่ด้าน เนี่ย หลังจากเดินเข้ามา ก็จะเป็นประมาณนี้ครับบรรยากาศภายในวัดโพครับวัดพระเชตุพน ถ้าใครบอกเคยมากับมาเบิ่งครับพี่น้อง มีแต่ชาวต่างชาติครับพอเจอคนไทยเลย ก็เหมือนเราไปบ้านเขาไกด์ก็คงจะพานำเที่ยวที่แบบนี้แหละครับ คนท้องถิ่นจะไม่ค่อยมี เจ้าตำรับแห่งการนวดแผนไทยแผนโบราณของไทยครับวัดโพ ต้องจองคิวครับครึ่งชั่วโมงสามร้อยยี่สิบบาทหนึ่งชั่วโมงสี่ร้อยแปดสิบบาทครับนวดไทย นวดเท้าก็ราคาเท่ากันนวดน้ำมัน ไหลก็ห้าร้อยแปดสิบหนึ่งชั่วโมงครึ่งแปดร้อยเจ็ดสิบครับนวดแก้อาการก็ราคาเท่ากันครับ นี่คือต้นตำรับการนวด แผนไทยแผนโบราณที่ขึ้นชื่อลือชาเห็นอย่างนี้ต้องเข้าคิวนะครับไม่ใช่ว่ามานวดแล้วนวดได้เลยอะไรประมาณนั้น นี่คือวัดโพ วัดพระเชตุพน ราชมังคลาราม วัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง
นี่จริง
นี่คือถนนทางเข้า อีกด้านทางกรมการรักษาดินแดนนะครับ คนไทยเข้าฟรีต่างชาติเสียบัตรนะ ก็คงได้เยอะอยู่ไหลเข้าในนี้มีแต่ต่างชาติบางวันก็เข้าแถว ถ้าใคร ดูคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นมานั่งเก้าอี้สำหรับขึ้นอุโบสถเนี่ย เข้าแถวกัน วัดพระเชตุพนหรือวัดโพครับ เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะ ก็มีการบูรณะมาเรื่อยๆทุกยุคทุกสมัย ส่วนกระเบื้องนี้ก็น่าจะ มีการบูรณะมา ต่อรัชกาลมาเรื่อยๆครับ นี่คือกรุ๊ปทัวร์นำนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปมานะครับ ในวัดโพครับพี่น้อง คนไทยใคร มีโอกาสก็มาดูครับ เนี่ย วัดโพหรือวัดพระเชตุพนครับ ก็อลังการงานสร้าง เป็นรองจากวัดพระแก้วมา อยู่ติดกันครับ วัดพระเชตุพนครับ วัดซึ่งอยู่ติดกับวัดพระแก้วครับเออถึงวัดพระแก้ว ที่เขมรเขาก็มีวัดพระแก้วนะครับ มีวัดคู่ขนานกับวัดพระแก้วคล้ายๆวัดพระเชตุพนชื่อวัดอรุโนมาทำรูปแบบแบบแปลน แผนผังแบบเดียวกันเลยกับวัดพระแก้วกับวัดโพทำคล้ายกันมาก ที่พนมเปญมี นี่เป็นทางเข้าอุโบสถอีกด้านหนึ่ง ทางนี้น่าจะเป็นด้านเหนือ วัดพระเชตุพน นักท่องเที่ยวก็ไหลหลั่งไม่ขาดสายครับเขาเสาร์อาทิตย์เยอะกว่านี้นะครับ ผมเลือกมาวันธรรมดาก็จะมีไกลนำ มีประตูอีกด้านหนึ่งเข้าไม่ได้ออกได้ ตอนนี้ผมมาอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดพระเชตุพนแล้วนะครับให้ดู ความงามอีกด้านหนึ่งอุโบสถ อุโบสถใหญ่ ด้านในผมเข้าไปมาแล้วที่ต้นคลิปดูนะฮะ เนี่ยจะเป็นรูปลักษณ์ ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของวัด งามขึ้นกันครับ ลักษณะการวางแผนผังของเจดีย์ทำ ทั้งเหลี่ยมทำจะคล้ายๆกัน ทั้งสี่ด้าน ตอนนี้ผมเดินมาอยู่ทางด้านทิศเหนือ ของวัดพระเชตุพนแล้วฮะที่คนหลั่งเข้าออกเยอะๆก็คือ วิหารพระนอนครับ ส่วนเจดีย์สี่หลังที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ น่าจะสร้างรัชกาลที่ห้า เป็นด้านทิศเหนือ ของวัดพระเชตุพนหรือวัดโพธิ์ ชั้นในของอุโบสถนะครับเขาจะมีทางเข้าสี่ด้านนะฮะอันนี้คือ ทางด้านเข้าทางด้านทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านหลังจะมี อุโบสถนะเราจะเห็นตามวัดโบราณจะมีเจดีย์ เจดีย์ของกรุงรัตนโกสินทร์ก็สร้างแบบนี้แหละครับเคลือบด้วยกระเบื้องกัน ดังจะเห็นวัดทั่วไปทางด้านหลัง อุโบสถจะมีเจดีย์อันนี้มีเจดีย์สี่สี่องค์นะฮะ ก็คือเป็นของรัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ครับ มีสี่รัชกาลนะผมก็อ่านจากประวัติที่เขาเขียนไว้นั่นแหละครับ สร้างถวายน่าจะสร้างในรัชกาลที่ห้าประมาณนั้น เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาออกไปดูวัดนอนนะครับวิหารพระนอน นี่จะเป็น รูปภาพของผู้นำประเทศแต่ละประเทศที่มาเยี่ยมเยียนที่วัดโพนะครับ จากหลายประเทศ นักท่องเที่ยวก็ไหลยังกับน้ำครับ แห่ก็มาเที่ยวที่วัดโพ ตกจำลองทางโน้นจะเป็นมณฑปนะครับ เขาก็บอก Welcome to วัดโพ ตรงนี้คือวิหารพระนอนนะครับพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดโพ เขาจะให้ขึ้นทางเดียวแล้วก็มีถุงใส่รองเท้า สะพายไปด้วยแล้วก็ทางลงก็เอารองเท้าลงทางหนึ่งเขาไม่ให้เดินย้อนสอนนะครับแล้วจุด นี้ก็คือไม่มีจุดให้นั่งไหว้พระนะครับแค่ได้เข้าไปถ่ายรูปไหว้แลกเหรียญ หยอดเดินเป็นวงกลมครับแล้วก็ออก เอาถุงมาคืนทางด้านนี้ อ่าก็ยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ นี่เป็นทางเข้าทางออกอีกด้านหนึ่งครับจะมีจุดขายตั๋วมีจุดขายตั๋วอยู่สี่ทิศครับ สี่จุดของทางด้านเข้าด้านออกเนี่ย อันนี้ก็คือวิหารพระนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู วัด ยักษ์วัดโพครับตำนาน ยักษ์วัดโพกับวัด พระยักษ์วัดแก้งนะ ตรงนี้ก็ยังเป็นวิหารพระนอนนะครับ ต้นโพนี้ก็น่าจะอายุมาก แล้วผมจะมาดูยักษ์วัดโพนะครับมีตำนาน เรื่องเล่ากล่าวขานกับ วัด ยักษ์วัดแจ้งคือวัดอรุณเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในกระจกนี้เองผมนึกว่าองค์ใหญ่ๆไม่ใหญ่ครับ ก็ธรรมดามาธรรมดาอยู่ในมณฑปมา เนี่ย นี่คือ ยักษ์วัด โพธิ์ครับ จะหันหน้าไปทางวัดแจ้งทางวัดทางวัดแจ้งหรือวัดอรุณก็มี มีมีเหมือนกันหันหน้ามาทางนี้เป็นตำนานการยืนประจันหน้าปะทะกันของยักษ์ทั้งสองวัด เห็นใกล้ๆคือวิหาร พระนอนนะครับ เนี่ยพอนี้มีน้ำตกจำลองมีมณฑปข้างในครับกำลังบูรณะ <laughs> ฝรั่งเขากลัวเข้ากล้อง อันนั้นเขาเขียนว่าเป็นบ่อจระเข้ครับเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปดูในนี้มีโรงเรียนด้วยนะครับ นี่เป็นโรงเรียนเนี่ยแต่ก็คงแยกแยกชั้นมาเรียน เดี๋ยวไปดูในบ่อจระเข้กันครับ ในบ่อจระเข้ ที่เขาเขียนบอกไว้ เอา น่าจะไม่มีแล้วครับตอนนี้ก็ทำตกแต่งไว้สวยงามมีน้ำพุ แต่ละจุดของวัดวัดโพหรือวัดแจ้งครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ทางด้านทิศใต้ ของวัดโพ ทางนี้ก็จะมีห้องน้ำบริการ แล้วก็ทางออกได้เข้าไม่ได้ครับตรงนี้ไม่มีจุดขายตั๋ว ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เห็นเจดีย์สี่องค์สี่รัชกาลหนึ่งสองสามสี่ เป็น ทางด้าน ตะวันออกเฉียง ใต้ของวัดนะทางด้านใต้นี่ นี่เป็นด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของวัดนะครับ วัดพระเชตุพนราชมังคลาราม หรือวัดโพครับ
Huh? Yeah.